แอดมินเชื่อว่าเพื่อนๆหลายท่านนะคะ อยากที่จะมอบทรัพย์สินที่เราได้ทำมาหากินทั้งชีวิตเนี่ยให้กับใครคนใดคนหนึ่งที่ดูแลเรานะคะ ซึ่งอาจจะไม่ใช่ทายาทหรือลูกหลาน ดังนั้นวันนี้แอดมินจะมาสอนเพื่อนๆนะคะทำพินัยกรรมแบบธรรมดา ซึ่งจะเป็นแบบฟอร์มแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆดาวน์โหลด ได้ฟรีนะคะแอดมินจะส่งให้ แล้วก็สามารถที่จะกรอกข้อความนะคะ ก็คือเป็นการพิมพ์เอกสารมาดูกันเลยนะคะ พินัยกรรมแบบธรรมดาเนี่ยจะเป็นการเขียนหรือพิมพ์ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นการเขียนเนี่ยตกเติมก็จะต้องมีการเซ็นกำกับกันก็จะวุ่นวาย เพราะฉะนั้นถ้าเป็นการพิมพ์ทั้งหมดก็จะยิ่งดีมากๆ ในพินัยกรรมแบบธรรมดาเนี่ยจะต้องมีพยานลงชื่ออย่างน้อย 2 คนนะคะ ซึ่งพยานจะเป็นอย่างไร ก็มีบทบังคับของกฎหมายอยู่นะคะ เรามาดูหน้าตาแบบฟอร์มกันนะคะ พินัยกรรมนี้ทำขึ้นวันที่เท่าไหร่นะคะข้าพเจ้าคือใครอายุเท่าไหร่ที่อยู่อะไรนะคะ ขอทำพินัยกรรมโดยแสดงว่าเมื่อข้าพเจ้าตายแล้วเนี่ยยกทรัพย์สินอะไรให้ใครบ้างนะคะ เราจะต้องเฉพาะเจาะจงนะคะ ว่าที่ดินเลขที่1โฉนดเลขที่ 2 3 4เนี่ยเรามอบให้กับใครนะคะ แล้วก็เงินในบัญชีธนาคารอะไร เลขบัญชีอะไรเนี่ยมอบให้กับใคร รถยนต์หมายเลขทะเบียนที่มีชื่อของเราหรือว่าจะเป็นหมายเลขทะเบียนอะไรก็ตามนะคะมีหลายคันมอบให้กับใครก็ระบุไปให้ละเอียด ทรัพย์สินทั้งหมดนะคะ ต้องเฉพาะเจาะจงอย่างเช่น พระเครื่อง ที่อยู่ในกล่องนี้นะคะ ทั้งหมดเนี่ยมอบให้กับใคร หลังจากนั้นนะคะ ในการจัดการมรดกเมื่อเราเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยถ้าเรามอบให้ผู้ทำพินัยกรรมผู้รับพินัยกรรมได้รับทรัพย์มรดกเนี่ยเป็นผู้จัดการมรดกก็จะง่ายในการจัดการด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะบอกว่าเมื่อถึงความตายเนี่ยก็จะแต่งตั้งให้กับผู้ที่ได้รับทรัพย์มรดกเนี่ยเป็นผู้จัดการมรดก หากถึงความตายถึงแก่กรรมเนี่ยพร้อมกันหรือก่อนเราเนี่ยก็จะมอบให้กับคนนี้เป็นคนจัดการมรดกเจ้ามรดกเนี่ยต่อไปนะคะข้าพเจ้ายืนยันว่ามีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ทุกประการนะคะ ได้อ่านและเข้าใจข้อความในพินัยกรรมนี้โดยตลอดแล้วก็ตรงตามเจตนารมณ์แล้วจึงลงลายมือชื่อต่อหน้าพยาน2คนพร้อมกันณสถานที่นี้นะคะ ก็คือสถานที่เราระบุข้างต้นนี้นะคะ ลงชื่อผู้ทำพินัยกรรมลงชื่อผู้เขียนหรือพิมพ์ และมาดูนะคะ พยานเราจะต้องระบุนะคะข้าพเจ้านายหรือนางนางสาวอะไรก็ว่าไปนะคะ ที่อยู่อะไรจะมี2คนนะคะ กฎหมายบังคับเลยนะคะ ว่าต้อง2คนยังไงก็ต้องหามาได้2คนต้องรับรองว่าผู้ทำพินัยกรรมเนี่ยเขาเรียกว่ามีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ทุกประการนะคะจึงลงชื่อไว้เป็นพยานก็ลงชื่อไว้2ที่ ซึ่งพยานนะคะจะต้องรู้เห็นการทำพินัยกรรมของเจ้ามรดกด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเอามาเซ็นกันทีหลังแบบนี้ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องรู้เห็นขณะทำพินัยกรรม แล้วก็เห็นขณะเซ็นชื่อ แล้วก็พยานต้องเซ็นชื่อต่อหน้ากันด้วยนะคะ ทีนี้ข้อสำคัญที่แอดมินอยากจะเล่าเรื่องข้อกฎหมายให้ฟังนะคะ กฎหมายบอกว่าผู้เขียนผู้พิมพ์หรือพยานนะรวมถึงคู่สมรสที่ชอบด้วยกฎหมายของผู้เขียนผู้พิมพ์หรือพยานเนี่ยจะเป็นผู้รับทรัพย์มรดกไม่ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ให้ระวังนะคะ คนที่ลงชื่อตรงนี้ นะคะ กับลงชื่อเป็นพยานเนี่ยจะต้องไม่ใช่เป็นคนที่รับทรัพย์มรดกสำคัญมากเลยถ้าเกิดว่าเป็นแล้วเนี่ยพินัยกรรมเนี่ยเป็นอันสิ้นผลใช้ไม่ได้เลย และผู้ทำพินัยกรรมเนี่ยจะต้องมีอายุ 15 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และพยานที่ลงชื่อเนี่ยจะต้องบรรลุนิติภาวะแล้วด้วยนะคะ ซึ่งจะมีผลเกี่ยวกับเรื่องการทำนิติกรรมนะคะ แล้วก็แอดมินแนะนำนะคะ ให้พิมพ์เอกสารถ้ามีเอกสารหลาย ๆ แผ่นนะคะ ให้พิมพ์ด้านหน้าด้านหลังให้เป็นแผ่นเดียวกัน สิทธิหน้าที่ความรับผิดที่มีนะคะ ก็ระบุไว้ได้เหมือนกันนะคะ ว่าจะให้ใครเป็นคนจัดการ แล้วก็ทรัพย์สินที่ระบุที่จะมอบให้ใครนะคะ จะต้องแยกจากสินสมรสเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อีกประการหนึ่งเงินประกันชีวิตนะคะ เงินบำเหน็จตกทอด ฌาปนกิจนะคะ เป็นทรัพย์สินที่ได้มาเนื่องจากความตายของเรา เพราะฉะนั้นไม่ใช่ทรัพย์มรดกนะคะ เพราะว่าทรัพย์มรดกเนี่ยจะต้องได้มาหรือก่อนที่ผู้ตายถึงแก่ความตาย